เด็กชายคนหนึ่งบุกงานศพภรรยาเศรษฐีอย่างไม่มีใครคาดคิด แต่ทันทีที่เขาชี้นิ้วไปยังภาพผู้ตายและพูดเพียงคำเดียว ทั้งงานก็แทบหยุดหายใจ ใครคือเด็กคนนี้ เขารู้ความลับอะไรที่แม้แต่สามีก็ไม่กล้าพูดออกมา ความจริงที่ถูกซ่อนไว้กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่าง ดูให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไม เขาจึงไม่ควรถูกมองข้าม เด็กชายคนหนึ่งเดินช้าๆ เข้ามาในงานศพ บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงเสียงสวดและเสียงสะอื้นเบาๆจากผู้คนในชุดดำ โลงศพวางอยู่ตรงกลางห้อง ล้อมรอบด้วยดอกลิลลี่สีขาวส่งกลิ่นหอมเย็น ภาพของหญิงสาวผู้ล่วงลับถูกวางไว้ด้านหน้า ใบหน้าเธอสวยสงบแต่เยือกเย็น แขกแต่ละคนพยายามเก็บความรู้สึก บางคนกระซิบบางคนหลบตา ทันใดนั้นเด็กชายอายุไม่เกิน7 ขวบ สวมเสื้อผ้าธรรมดาและรองเท้าแตะเก่าๆ เขาเดินฝ่าฝูงชนตรงไปยังหน้าโลงศพ ดวงตาเขากลมโตมองตรงไม่กระพริบ ทุกคนเริ่มหันมามอง ความสงสัยแทรกซึมทั่วห้อง เด็กชายหยุดยืนหน้ารูปถ่าย สายตาแน่วแน่เต็มไปด้วยบางอย่างที่ลึกเกินวัย เขาชี้นิ้วไปที่ภาพของหญิงสาว ปลายนิ้วสั่นเล็กน้อย แล้วพูดเพียงคำเดียว แม่ ทั้งงานเงียบกริบ เสียงสวดหยุดลง แม้แต่สายลมก็เหมือนจะหยุดไหลผ่าน เศรษฐีเจ้าภาพงานศพหน้าซีดเผือด เขาลุกขึ้นยืนร่างกายแข็งค้างราวกับรูปปั้น แขกทุกคนหันมองเศรษฐี ความเงียบกลับกลายเป็นแรงกดดันมหาศาล หญิงชราในชุดดำที่นั่งใกล้ๆมือสั่นจนต้องวางแก้วน้ำ เด็กชายยังคงมองภาพของผู้ตาย ไม่พูดอะไรอีกเลย ความเย็นเยือกปกคลุมทั่วทั้งห้อง เศรษฐีเริ่มเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าเขาเปลี่ยนจากตกใจเป็นหวาดกลัว ทุกสายตาจับจ้อง ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กชายหันมาช้าๆ สบตากับเศรษฐี แล้วพูดออกมาอีกครั้งด้วยเสียงที่ชัดเจนกว่าเดิม แม่เคยร้องไห้เพราะลุง เสียงหัวใจของเศรษฐีเต้นแรงจนได้ยินชัด บรรยากาศในห้องกลายเป็นความอึดอัดที่แทบหายใจไม่ออก หญิงชราเริ่มสะอื้น ชายหนุ่มอีกคนกำหมัดแน่น คำพูดของเด็กชายยังคงลอยอยู่ในอากาศ ไม่จางหายไปตามเวลา เศรษฐีถอยหลังช้าๆ ใบหน้าซีดจนไม่มีสีเลือด เด็กชายยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ไม่กลัวไม่ลังเล แววตาเขาเต็มไปด้วยคำถาม แต่ไม่มีใครกล้าตอบ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เต็มไปด้วยความสงสัยและตกใจ เศรษฐีหันมองรอบตัว เหมือนกำลังหาทางหนี เด็กชายเอียงคอเล็กน้อย แล้วพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ แม่ไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุใช่ไหมลุง คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางงานศพ ทุกคนในห้องอ้าปากค้าง เสียงหายใจของแขกบางคนเริ่มถี่ขึ้น หญิงชราอีกคนหนึ่งมือสั่นระริก เธอจับแขนคนข้างๆไว้แน่น เศรษฐีตัวแข็งทื่อ ดวงตาเบิกกว้างแต่พูดอะไรไม่ออก เหงื่อเริ่มไหลลงข้างแก้ม แม้อากาศในห้องจะเย็นจากแอร์ที่เปิดเต็มกำลัง เด็กชายยังคงยืนอยู่นิ่งๆ สายตาไม่ละไปจากใบหน้าของเขา จากความตกใจกลายเป็นความตื่นตระหนก เศรษฐีเริ่มถอยหลังอีกครั้ง เหมือนพยายามหนีจากสายตาคู่นั้น ชายหนุ่มที่ยืนอยู่มุมห้อง หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาช้าๆ เริ่มกดบันทึกวิดีโอ โดยไม่ให้ใครรู้ตัว แขกบางคนเริ่มซุบซิบกัน น้ำเสียงเต็มไปด้วยคำถามและข้อสงสัย เด็กชายเดินเข้าไปใกล้เศรษฐี แต่ละก้าวของเขาเหมือนมีแรงกดดันมหาศาล เศรษฐีสะดุ้ง ถอยหลังชนโต๊ะอาหารจนแก้วน้ำตกแตก เสียงกระจกแตกระเบิดความเงียบให้กลายเป็นความโกลาหลหญิงสาวในชุดดำร้องเสียงหลง ชายชราอีกคนรีบลุกขึ้นประคองเศรษฐี แต่เศรษฐีผลักเขาออก ตะโกนเสียงสั่น ไม่จริง เด็กนี่พูดเรื่องอะไร เด็กชายยังคงนิ่ง สีหน้าเขาเรียบเฉยราวกับรู้ความจริงทั้งหมด แม่ร้องไห้ทั้งคืนวันนั้น เขาพูดต่อน้ำเสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจน เธอกลัว กลัวลุงจะทำร้ายอีก เศรษฐีสั่นไปทั้งตัว เขากุมหน้าอกแน่นิ่งอยู่กับที่ ชายหนุ่มที่ถือโทรศัพท์ก้าวออกมาจากฝูงชน สายตาเขาไม่ลดละจากเศรษฐี เด็กคนนี้พูดความจริงใช่ไหมครับคุณลุง เสียงของชายหนุ่มหนักแน่น แขกในงานเงียบลงอีกครั้ง ทุกสายตาหันมองเศรษฐี รอคำตอบที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เศรษฐีหอบหายใจแรง สีหน้าเขาเปลี่ยนจากตกใจเป็นสิ้นหวัง แล้วในที่สุดเขาก็ทรุดตัวลงกับพื้น มองเด็กชายด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยเงามืดในอดีต ไม่มีใครในงานขยับ ความจริงกำลังไหลเวียนในอากาศ เด็กชายยังคงยืนนิ่ง ในขณะที่ทุกอย่างกำลังสั่นสะเทือนจากภายในใจของคนเป็นล้าน เขาเอื้อมมือไปหยิบกรอบรูปของแม่ แนบไว้กับอกอย่างแผ่วเบา แม่บอกว่า ถ้าวันหนึ่งหนูเข้ามาในงานนี้ได้ เขาพูดเสียงแผ่ว ให้บอกทุกคน ว่าแม่ไม่ได้จากไปอย่างสงบ คำพูดสุดท้ายนั้น เหมือนปลดล็อกประตูที่ปิดตายมานาน หญิงชราในแถวหน้าร้องไห้เสียงดัง เธอทรุดลงกับพื้นกุมหน้าอกร่างสั่นระริก ชายหนุ่มที่ถือโทรศัพท์เดินเข้าไปหาเด็กชาย เขาคุกเข่าลงข้างๆ และเอื้อมมือจับบ่าของเด็กเบาๆ แม่ของหนูชื่ออะไร เขาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เด็กชายเงยหน้ามอง ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคง ปาริชัด เสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกันทั่วทั้งห้อง ชื่อของผู้หญิงในรูปถ่าย ชื่อของภรรยาเศรษฐี เศรษฐีเงยหน้าขึ้นช้าๆ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความตกใจไม่ใช่ความเสียใจ แต่เป็นแววตาที่เต็มไปด้วยความกลัว เขาหันไปมองรูปถ่ายของภรรยา ภาพรอยยิ้มของเธอดูเปลี่ยนไป เหมือนกำลังจ้องกลับด้วยความเงียบงัน เด็กชายลูบกรอบรูปเบาๆ ปลายนิ้วเขาสั่นเล็กน้อย แม่บอกว่า ถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่แล้ว เขาพูดเบาๆ หนูต้องเป็นคนบอกความจริงแทนแม่ ผู้คนเริ่มหลั่งน้ำตา แต่ไม่ใช่เพราะความเศร้า เป็นเพราะความจริงที่ถาโถมเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว เศรษฐีลุกขึ้นช้าๆ ใบหน้าของเขาขาวซีดเหมือนไม่มีเลือดหล่อเลี้ยง เขาหันไปมองประตูทางออก เหมือนอยากวิ่งหนี แต่ขากลับอ่อนแรง เขาทรุดตัวลงอีกครั้ง เสียงไซเรนจากภายนอกดังเข้ามา ไฟสีน้ำเงินกระพริบลอดหน้าต่าง ตำรวจเข้ามาในงาน บรรยากาศตึงเครียดถึงขีดสุด ชายหนุ่มลุกขึ้นเดินไปหาตำรวจ ส่งวิดีโอในโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่ ตำรวจมองภาพในนั้น แล้วพยักหน้าช้าๆก่อนหันมองเศรษฐี เด็กชายยังคงยืนนิ่ง สายตาไม่หวั่นไหว ตำรวจสองนายเดินเข้าไปหาเศรษฐี และวางมือลงบนไหล่ของเขา เศรษฐีไม่ขัดขืน เขาก้มหน้าสีหน้าสิ้นหวัง ไม่มีใครพูดอะไรอีก มีเพียงความเงียบที่เล่าความจริงได้ดังกว่าคำใดๆ เด็กชายหันไปมองรูปแม่อีกครั้ง ดวงตาเขาเปียกน้ำตาแต่ไม่ร้องไห้ เขายิ้มเบาๆ เหมือนสื่อสารอะไรบางอย่างกับผู้หญิงในภาพนั้น จากนั้นเขาก็หันหลัง เดินออกจากงานศพ โดยไม่เหลียวกลับไปอีกเลย รองเท้าแตะเก่าๆของเด็กชาย กระทบพื้นหินอ่อนของโถงศพทีละก้าว เสียงเบาๆแต่ดังก้องในหัวของทุกคน ไม่มีใครกล้าหยุดเขา ไม่มีใครแม้แต่จะเปล่งคำถาม เขาเดินผ่านแขกที่ยืนอ้าปากค้าง ผ่านหญิงชราที่ร้องไห้สะอึกสะอื้น ผ่านเศรษฐีที่นั่งทรุดอยู่กับพื้น และผ่านตำรวจที่จ้องตามเขาอย่างเงียบงัน ลมเย็นจากด้านนอกพัดเข้ามา พาเอากลิ่นดอกไม้ในงานปะทะใบหน้าเด็กชาย เขาสูดลมหายใจลึก ดวงตากลมโตมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ที่ตอนนี้เป็นสีเทาหนักอึ้ง ไม่มีรอยยิ้ม แต่ก็ไม่มีความกลัวหลงเหลือ เขายังเด็ก แต่ในสายตานั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่าอายุ เมื่อก้าวพ้นประตูศาลา เขาหยุดนิ่งหันกลับไปมองเพียงครู่เดียว เสียงพิณในงานเริ่มบรรเลงใหม่ แต่ตอนนี้กลายเป็นเสียงที่หม่นเศร้าและแตกสลาย หญิงสาวในชุดขาวคนหนึ่งยืนรออยู่ใต้ต้นโพ เธอมองเขาด้วยสายตาอบอุ่น มือของเธอยื่นออกมาอย่างเงียบงัน เด็กชายเดินเข้าไปหาเธอ ราวกับรู้จักกันมาก่อน เมื่อถึงตัวเธอเขายื่นกรอบรูปให้ หญิงสาวรับไว้แนบอก สายตาเธออ่อนโยนจนหัวใจแทบหยุดเต้น เธอก้มลงจุมพิตหน้าผากเขาเบาๆ แล้วพูดเพียงคำเดียว ขอบใจนะลูก เสียงของเธอนุ่มนวล แต่อัดแน่นไปด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ เด็กชายหลับตาลงชั่วครู่ เหมือนปล่อยให้ความอบอุ่นนั้นไหลซึมเข้าสู่หัวใจ เขาไม่ตอบอะไร เพียงแค่พยักหน้าเบาๆ หญิงสาวมองหน้าเขาอย่างอาลัย ก่อนที่เธอจะหันหลัง และเริ่มเดินจากไป แสงแดดเริ่มลอดผ่านเมฆครึ้ม กระทบเงาของเธอและเด็กชายที่ยืนอยู่ใต้ต้นโพ ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ใบโพไหวสถานส่งเสียงกรอบแกรบเหมือนเสียงกระซิบ เด็กชายมองตามเธอไป จนร่างของหญิงสาวค่อยๆเลือนลางลงในสายตา เหมือนเธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของสายลม หรือแสงอาทิตย์ หรือบางอย่างที่ไม่มีใครมองเห็น กรอบรูปที่เธอถือไว้ ค่อยๆหลุดจากมือ ตกลงบนพื้นหญ้าอย่างแผ่วเบา เด็กชายเดินไปหยิบมันขึ้นมา ฝุ่นบางๆติดอยู่ที่มุมกรอบ เขาเป่ามันออกเบาๆ ด้วยลมหายใจอุ่น แล้วเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง เบื้องหน้าไม่มีใครอยู่แล้ว มีเพียงเขา ต้นโพ และภาพของแม่ในมือ แต่ในใจของเขาไม่มีความว่างเปล่าอีกต่อไป มีเพียงเสียงคำหนึ่ง ที่ยังดังก้องอยู่ในหัวเขา ขอบใจนะลูก เด็กชายยืนอยู่นิ่งๆ ปล่อยให้สายลมพัดผ่านเรือนผม ราวกับมือของแม่กำลังลูบศีรษะเขาอย่างอ่อนโยน เขาหลับตา สัมผัสถึงความสงบที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เสียงในงานศพที่เคยดังอื้ออึง ค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมาย มือเล็กๆกอดกรอบรูปแน่น เหมือนปกป้องสมบัติล้ำค่าที่สุดในชีวิต จากนั้นเขาหันหลังกลับ เดินออกจากลานวัด ก้าวเท้าช้าๆผ่านร่มไม้และรากโพ แสงแดดส่องลอดผ่านใบไม้ แต่ที่ไหล่ของเขาเหมือนการปลอบโยนจากฟ้า ทุกก้าวของเขา แม้จะเล็ก แต่เต็มไปด้วยความกล้าหาญ เขาไม่รู้ปลายทาง ไม่รู้ว่าชีวิตหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร แต่ในหัวใจของเขาไม่มีความกลัวหลงเหลืออีก เพราะความจริงได้ถูกพูดออกไปแล้ว และแม่ก็ได้รับความยุติธรรมที่เธอเฝ้ารอมาแสนนาน เสียงนกร้องเบาๆดังขึ้นจากกิ่งไม้ เหมือนบอกลาหรืออาจเป็นคำต้อนรับสำหรับเด็กชายที่เพิ่งเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขายังคงกอดกรอบรูปไว้แนบอก หัวใจเต้นเป็นจังหวะที่มั่นคง ไม่สั่นไหวเหมือนก่อน ในความเงียบของวัด แสงแดดเริ่มอบอุ่นขึ้น ขับไล่เงามืดที่เคยปกคลุมใจเขามานาน เขาก้าวข้ามธรณีประตูวัด เหมือนก้าวพ้นพันธนาการของอดีต ที่เคยรั้งเขาไว้กับความเจ็บปวด ถนนหน้าวัดทอดยาวไปไกล ไร้ผู้คน แต่เขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวแม้แต่น้อย เสียงรองเท้าแตะกระทบพื้นคอนกรีต ดังเป็นจังหวะมั่นคง เป็นเสียงของการเริ่มต้น ไม่ใช่การหนีจากอดีต เด็กชายหันกลับไปมองวัดอีกครั้ง แสงแดดสะท้อนกับกระเบื้องหลังคาวิหาร เป็นประกายสว่างจ้า เขายิ้มออกมาเล็กน้อย ในดวงตานั้นมีแววศรัทธา ไม่ใช่ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นศรัทธาในความจริง ก้าวต่อไปของเขา ไม่ใช่ของเด็กธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นก้าวของคนที่แบกเรื่องราว ของผู้เป็นแม่ไว้ในหัวใจ เขาจะจำมันไว้ ทุกคำพูด ทุกน้ำตา ทุกเสียงหัวเราะที่เคยมี และในความเงียบของเส้นทาง เขายังคงได้ยินเสียงนั้น เสียงที่แผ่วเบาแต่ชัดเจนยิ่งกว่าเสียงใดในโลก แม่จะอยู่กับลูกเสมอ เด็กชายพยักหน้าเบาๆ ราวกับตอบรับถ้อยคำที่ไม่มีใครได้ยิน เขากำมือข้างหนึ่งแน่น กำลังใจไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือด แทนที่ความกลัวที่เคยฝังลึก ท้องฟ้าเริ่มเปิด แสงแดดสาดลงบนถนนยาวตรงหน้า ทอดเงาร่างเล็กๆของเขาไปไกล เขาเดินไปตามทางอย่างมั่นคง สองเท้าที่เคยอ่อนแรง บัดนี้ก้าวไปด้วยความหวัง เสียงใบไม้ไหวตามแรงลม เหมือนโลกทั้งใบกำลังเอาใจช่วย รถคันหนึ่งจอดอยู่ที่ป้ายด้านหน้า ชายวัยกลางคนในชุดเรียบง่ายเปิดประตูลงมา เขามองเห็นเด็กชาย แล้วยิ้มให้ด้วยความอบอุ่น พร้อมหรือยังชายคนนั้นถาม เด็กชายพยักหน้า ก่อนเปิดประตูขึ้นรถโดยไม่ลังเล ข้างในรถ กลิ่นอายของบ้าน กลิ่นของความปลอดภัย ลอยมาต้อนรับ กรอบรูปของแม่ยังอยู่ในอ้อมแขนเขา ไม่มีวันหายไปจากชีวิต รถเคลื่อนตัวช้าๆออกจากวัด ปล่อยให้ความหลังอยู่ข้างหลัง แต่ไม่ใช่เพื่อลืม แต่เพื่อให้ความจริงได้พัก และให้หัวใจได้เดินต่อไป ปลายทางของเขายังไม่รู้ว่าเป็นที่ใด แต่สำหรับวันนี้ เขาไม่ได้เดินลำพังอีกต่อไปแล้ว ระหว่างที่รถแล่นไปตามถนนสายแคบ ต้นไม้สองข้างทางเอ็นลู่ตามลม แสงแดดลอดผ่านช่องใบไม้เป็นลวดลายบนเบาะรถ เด็กชายนั่งเงียบ มองออกไปนอกหน้าต่าง แต่ในดวงตาเต็มไปด้วยความคิด เขานึกถึงรอยยิ้มของแม่ เสียงหัวเราะที่เคยอบอุ่นหัวใจ และอ้อมกอดที่เคยทำให้ทุกอย่างปลอดภัย ชายขับรถเหลือบตามามอง เห็นเพียงใบหน้าที่นิ่งสงบ แต่รับรู้ได้ถึงสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน แม่ของเธอเป็นคนกล้าหาญมาก เสียงของเขานุ่มนวลแทรกผ่านเสียงเครื่องยนต์เบาๆ เด็กชายยังไม่หันกลับมา แต่ยิ้มบางๆ หนูก็อยากเป็นแบบนั้นเหมือนกัน คำพูดเรียบง่าย แต่สะเทือนใจคนฟัง ชายคนนั้นพยักหน้า ไม่พูดอะไรต่อ แต่เร่งความเร็วรถขึ้นเล็กน้อย เหมือนอยากพาเด็กชายไปสู่ที่ที่ปลอดภัยให้เร็วที่สุด ท้องฟ้าด้านหน้าเริ่มเปิดกว้าง แสงสีทองทอดตัวลงสู่ขอบฟ้า ข้างทางมีนาข้าวสีเขียวขจี ลมพัดไล่เป็นระลอก เหมือนผืนผ้าไหมที่ไหวตามจังหวะหัวใจ เด็กชายเอนหลังพิงเบาะมือยังคงกอดกรอบรูปไว้แน่น หลับตาลงช้าๆ ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะหัวใจเริ่มเบาสบาย เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่เขารู้สึกเหมือนอยู่ในที่ของตัวเอง แม้จะยังไม่รู้จักปลายทาง แต่เขารู้ดี ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่งดงามกว่าทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมา เสียงลมหายใจของเด็กชายเป็นจังหวะสม่ำเสมอ รถยังคงแล่นไปข้างหน้า ท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเย็นที่นุ่มนวล ชายขับรถเหลียบมองกระจกหลัง เห็นใบหน้าของเด็กชายที่หลับสนิท ริมฝีปากยังคงมีรอยยิ้มจางๆ เหมือนฝันถึงบางสิ่งที่อบอุ่น เขาถอนหายใจเบาๆ รู้ดีว่าเด็กคนนี้ไม่ได้หลับเพราะเหนื่อยเพียงอย่างเดียว แต่เพราะได้ปลดปล่อยความหนักอึ้งในใจ เขาหยิบผ้าห่มเล็กๆจากเบาะหลัง ค่อยๆคลุมให้เด็กชาย แล้วลดเสียงวิทยุในรถลงจนเงียบ ถนนข้างหน้าเริ่มเปิดโล่ง ทุ่งกว้างทอดไกลจนสุดสายตา เมฆสีทองเคลื่อนช้าๆบนฟ้า แสงจากดวงอาทิตย์สาดเข้ามาในรถ กระทบกรอบรูปที่เด็กชายกอดไว้ ทำให้ภาพของหญิงสาวในนั้น ดูเหมือนกำลังยิ้มให้แสงสุดท้ายของวัน ในความเงียบนั้น มีแต่เสียงของล้อรถที่หมุนไปบนถนน เสียงลมที่พัดเบาๆเข้าทางหน้าต่าง และเสียงหัวใจของเด็กชาย ที่เริ่มเต้นด้วยความหวังอีกครั้ง ชายขับรถยิ้มกับตัวเอง ก่อนจะพูดแผ่วเบาเหมือนฝากไว้กับอากาศ เราจะดูแลเขาเองคุณปาริชัด แล้วเขาก็มองไปยังถนนเบื้องหน้า ตรงไปยังที่แห่งหนึ่ง ที่เด็กชายคนนี้จะได้เติบโต ในที่ที่มีแสง และไม่มีใครพรากรอยยิ้มของเขาไปอีก ขอบฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มอมชมพู ดวงอาทิตย์ลับขอบทุ่ง ปล่อยให้แสงสุดท้ายของวันโอบล้อมโลกไว้อย่างอบอุ่น รถคันเล็กจอดหน้าบ้านไม้หลังหนึ่ง กลางทุ่งนากว้างไกล บ้านเรียบง่ายหลังนั้นมีระเบียงเล็กๆ ล้อมด้วยต้นไม้และเสียงนกที่กลับรัง ชายขับรถเปิดประตู เดินอ้อมไปยังอีกฝั่ง ค่อยๆเปิดประตูให้เด็กชาย เด็กชายลืมตาขึ้นช้าๆ สายตายังง่วงงุนแต่เต็มไปด้วยความสงบ เขากอดกรอบรูปไว้แน่นเหมือนเดิม ก่อนจะลงจากรถอย่างเงียบๆ เสียงรองเท้าแตะกระทบพื้นไม้ดังเบาๆ เมื่อเขาก้าวขึ้นบันไดบ้าน ประตูบ้านเปิดออก หญิงชราผู้มีใบหน้าใจดียิ้มต้อนรับด้วยแววตาเมตตา ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะลูก เสียงเธออบอุ่นเหมือนอ้อมกอดของแม่ เด็กชายหยุดมองเธออยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มตอบ เป็นรอยยิ้มเล็กๆแต่จริงใจที่สุด เขาก้าวเข้าไปในบ้าน ทิ้งเงาของความเจ็บปวดไว้ด้านหลัง ภายในบ้านอบอวลไปด้วยกลิ่นอาหาร เสียงนกร้องและแสงตะวันที่ลอดผ่านหน้าต่างไม้ เด็กชายหันไปมองภาพแม่ในมืออีกครั้ง ใบหน้าของเธอยังคงยิ้ม แต่คราวนี้เขาเห็นว่ารอยยิ้มนั้นสงบจริงๆ เขาเดินไปวางกรอบรูปไว้บนหิ้งไม้เหนือแจกันดอกไม้สด ยืนนิ่งอยู่สักพัก ก่อนจะพูดเสียงเบาช้าและชัดเจน แม่ครับหนูถึงบ้านแล้ว สายลมยามเย็นพัดผ่านหน้าต่าง ใบไม้ไหวเบาๆราวกับเสียงกระซิบจากฟ้า และแล้วความเงียบสงบก็ปกคลุมทั่วทั้งบ้าน ความจริงได้รับการเปิดเผย หัวใจเล็กๆดวงหนึ่ง ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ไม่ใช่ในความเศร้า แต่ในความหวัง และแสงของรักที่ไม่มีวันจางหาย